สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับมื้อนี้เสาร์วันศุกร์ที่15นะครับ มกราคม2564พี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านครับแล้วก็กำลังจะเดินทางไปงานครับให้แม่น้องโลมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้ครับวิวตอนเช้าอากาศประมาณ7โมงครับตอนนี้นะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาครับตอนนี้มีหมอกครับอยู่ทั้ง ต่อฟางครับพี่น้องครับบรรยากาศสวยงามหลายนะครับวันนี้นะครับก็ ให้พี่น้องเบิ่งครับวันนี้บรรยากาศเมืองไทยครับตอนนี้ตอนเช้า7โมงเช้านะครับ ก็ถือว่านะครับ ผมอยากเก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ้งครับ และก็สวัสดีตอนเช้าพี่น้องครับตอนนี้นะครับผมสิมาบอกพี่น้องว่าให้ฟังว่า <coughs> อัปเดตสถานการณ์ราคางัวควายครับ มื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อที่ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด-19ครับเป็นโรคช่วงโรคระบาดนะครับและที่นี่นะครับ รัฐบาลจะมีการ ชดเชยเงินนะโควิด-19นะครับผู้ละ 3,500 บาทนะครับ2 เดือนนะครับ คนที่ต้องลงทะเบียนคือคนที่เป็นเกษตรกร และกับผู้ที่ลงคนละครึ่งนะครับจะไม่ต้องลงทะเบียนนะครับกับคนนี้พระเจ้าก็ได้มีมองว่า อนาคตข้างหน้านะครับ เงินจะหมุนเวียนในระบบนะครับเฮ็ดให้พ่อค้างัวพ่อค้าควายหรือว่าคนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่เนี่ยพระเจ้ากระตุ้นราคางัวให้มันสูงขึ้น เฮ็ดให้ราคางัวสูงขึ้นครับและที่นี่นะครับก็ ผมก็อยากพี่บอกพี่น้องว่าตอนเนี้ยราคางัวสิเริ่มดีขึ้นแต่มันมีเงินหมุนเวียนในกลไกการตลาดเพิ่มมากขึ้นครับ ตอนนั้นครับผมคิดว่าโควิดตอนนั้นท่านมีนโยบายรัฐบาลว่าให้มีการ ชดเชยนะครับชดเชยเงิน โควิด-19 เข้ามาราคามันยัง drop ลงอยู่นะครับแต่ตอนนี้นะครับรัฐบาลออกนโยบายว่าวันที่19นี้นะจะเริ่ม ให้ลงทะเบียนนะครับเฮ็ดให้ราคาเนี่ยครับ งัวควายมันสูงขึ้นพี่น้องครับก็ฝากครับถ้าผู้ใดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นะครับก็เบิ่งหลายๆองค์ประกอบครับในการซื้อนะครับ และการที่นี่นะครับ การเลี้ยงงัวนะครับ เขาต้องไปศึกษาหาความรู้ก่อนว่ามันว่าสิเลี้ยงซื้อมั่วๆในราคาว่าผู้นี้ออก YouTube ผู้นี้ฟาร์มในซอนนี้ดังๆครับแต่ว่าราคามันสูงต้องเบิ่งหลายๆองค์ประกอบครับ ให้นะครับฝากให้เป็นพี่น้องคิดนะครับ แล้วก็ผู้ใดนะครับต้องการความรู้ต่างๆ หรือว่าต้องการสีเบิ่ง การอัปเดตสถานการณ์ต่างๆก็ฝากติดตามช่อง YouTube หมูหันนะครับ หมูหันฟาร์มลูกสารเต็มขั้นหรือว่า ช่องเพจนะครับก็คือหมูหันฟาร์มวัวควายงามทั่วประเทศครับหมูหันจะไลฟ์สดทุกๆมื้อครับประมาณช่วงทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มครับเอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ